Honda Jazz GE ตัวนี้ Honda Jazz GE นะครับ เป็นรถวิทยุเดิมติดรถมานะครับ นี่ครับวิทยุเดิมติดรถ นี้ลูกค้าเพิ่งซื้อรถมือสองมานะครับ ก็ เดี๋ยวอัปเดตเป็นจอ Android นะครับ แล้วก็ เพิ่มกล้องถอยหลังนะครับผม ก็จะประมาณนี้เลย ตัวนี้นะครับ ลูกค้าเลือกเป็นจอ Android 9 นิ้วนะครับแต่ถ้าเกิดว่าตรงสเปคเขาเลยรุ่นนี้สามารถใส่ 10 นิ้วได้ 9 นิ้วก็ได้นะครับ แต่อันนี้ลูกค้า เลือกเป็นจอ 9 นิ้วแทนนะครับผม ก็ไม่ใช่ปัญหาครับ เดี๋ยว ติดตั้งเสร็จแล้วมาชมกันอีกทีครับผมสำหรับ Jazz GE Jazz GE โฉมปี 2008 ถึง 2013 นะครับอันนี้ก็ลูกค้านะครับเข้ามาติดตั้งจอ Android ตรงรุ่นนะครับผม ตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นสเปค RAM 2 ROM 32 นะครับ CPU 4 core นะครับผม อันนี้ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ตัวนี้ก็ติดตั้งแล้วนะครับ ปุ่ม control พวงมาลัยก็ใช้งานได้ปกตินะครับ นี่ติดตั้งแล้วลูกค้าเพิ่มกล้องถอยหลัง AHD 1 ตัวนะครับ เนี่ย ครับผม จะให้จอใหญ่ก็สไลด์ขึ้นไปเลยครับ เดี๋ยวไปดูกล้องถอยหลังครับ นี่ก็จะเป็นกล้องถอยหลัง AHD นะครับตัวนี้เป็นแบบปรับระดับได้นะครับปรับลงปรับขึ้นนะครับแล้วแต่ มุมมองกล้องที่ถนัดเลยครับผมสามารถปรับลงได้ปรับขึ้นได้นะครับผม นี่ก็ตั้งไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับ วันนี้ลูกค้ามาเย็นก็จะเสร็จมืดนิดนึงนะครับวันนี้ แต่ไม่ใช่ปัญหาครับ ขอแค่ลูกค้าทักมา นี่ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับผม ท่านใดสนใจงานติดตั้งเช็คระบบแก้ไขเครื่องเสียงติดรถยนต์นะครับจอ Android Sub Box นะครับผม ครับผมก็ทักสอบถามเข้ามาได้ครับร้านเปิดบริการทุกวันนะครับ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับกับ Honda Jazz GE โฉมปี 2008 ถึง 2013 นะครับผม ขอบคุณครับ
Don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you now? Sleep tomorrow, but tonight go crazy. All you gotta do is just meet me at the.
Just meet me at the.
Just meet me at the.